สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆ วันนี้ไปตลาดนะครับ ก็ได้หมูมา หมูหั่นชิ้นมา เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนู หมูแดดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบในการทำหมูแดดเดียว วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย เนื้อหมูหั่นชิ้น น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส น้ำตาลมะพร้าว สามเกลอ เม็ดผักชีเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำการหมักหมูกันก่อนนะครับ เราก็จะนำหมูนะครับ ใส่ลงในชาม ต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่น้ำมันหอยนะครับ ใส่ลงไปผมใช้มือเลยนะครับ เพราะว่ามือก็ล้างทำความสะอาดมาแล้วนะครับ หมักต้องใช้มือนะครับ มันค่อยจะมีความรู้สึกว่าคลุกเคล้าเข้ากันดีหรือยังนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยสามเกลอนะครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ โขลกให้ละเอียด ใส่ลงไป ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ เสร็จแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากันคลุกเคล้าไปเรื่อยเลยนะครับ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะใส่ เม็ดผักชี เม็ดผักชีโขลกนะครับโขลกพอหยาบ แล้วก็ คลุกเคล้าต่อไปเลยนะครับ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน คลุกเคล้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัว คลุกเคล้าหมัก ต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันเมื่อเสร็จนะครับ นี่ก็คือหมูนะครับที่เราหมัก ได้ที่แล้วนะครับ หมักเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวผมก็จะปล่อย หมักไว้สักประมาณ ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราค่อยนำใส่ตะแกรงแล้วเอาไปตากแดดนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันต่อนะครับ นี่เมื่อเรา หมักหมูมาได้สามสิบนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำหมู ลงใส่ตะแกรงเพื่อจะนำไปตากแดดนะครับ ก็เรานำตะแกรงเหล็กนะครับ ตะแกรงเหล็กมา แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะ นำหมูนะครับ ลงมาตาก แผ่ตากไว้ ในตะแกรงเหล็กเลยนะครับ ก็ทำการ วางเรียงไป ให้ทั่วตะแกรงเลยนะครับ เดี๋ยวขอทำการนำหมูใส่ตะแกรงก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูตอนเมื่อเรา วางเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของหมูที่เราเรียงใส่ในตะแกรง เสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปตากแดดนะครับ ตากแดดไว้สัก ชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับ เพื่อให้หมูมีความ แห้ง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตอน นำไป ผึ่งแดดเลยนะครับ เดี๋ยวเรานำหมูมาตากแดดเลยนะครับ นี่เราก็นำมาวางตากแดดไว้ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีนึงนะครับ นี่เมื่อเราตากมาได้จนครบเวลาแล้วนะครับ เราก็จะมาดูแล้วก็เดี๋ยวจะนำขึ้นนะครับ ติดตามชมครับ นี่ก็คือหมูที่เราเก็บเข้ามาจากแดดแล้วนะครับ หน้าตาก็แห้งกำลังดีนะครับ เราจะไม่ปล่อยไว้ให้แห้งมากนะครับ เดี๋ยวเวลาไปทอดแล้วจะทำให้ไม่นุ่ม นี่ก็คือหมูแดดเดียวนะครับ ที่เรานำออกจากตะแกรงแล้วนะครับ นำมาใส่ชามไว้ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำไปทอดกันนะครับ ติดตามชมกันต่อครับสำหรับการทอดวันนี้นะครับ ผมจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ เราก็จะนำหมูแดดเดียวนะครับ ที่เราหมักไว้ใส่ลงไปในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ เดี๋ยวขอตัวใส่ให้ครบเต็มทั้งหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตั้งไฟตั้งอุณหภูมิ แล้วก็ทำการทอดกันต่อนะครับ ติดตามชมกันนะครับเมื่อเราตั้งมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ หมูด้านนี้ของเราก็เริ่มจะสุกได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการกลับด้านนะครับ กลับด้านหมู เอาอีกด้านหนึ่งขึ้นมาให้ได้รับกับความร้อนนะครับ ก็ทำการพลิกกลับด้านทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะปล่อยอบไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีตอนหมูสุกนะครับ นี่เมื่อเราอบมาจนหมูสุกแล้วนะครับ เราก็นำขึ้นมาพักใส่จานไว้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำหมูไปจัดแต่งใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะครับ ติดตามชมกันต่อครับ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของหมูแดดเดียว ที่เราจัดแต่งใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ